รถเก๋ง rare item ต้องคันนี้เลยกับ Toyota Vios นะคะโฉม Gen 2 ได้รถสีขาวภายในเดิม รถสวยสุดๆ กับราคาตั้งขาย 245,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท ได้รถสวยคัดเกรดใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ
I'm falling fast, sitting here praying that this
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคยเลยที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่สำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยคัดเกรดเป็นรถมือสองนะคะ คัดเกรดคุณภาพใช้งานในช่วงหน้าเทศกาลและที่สำคัญตอนนี้ก็ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้ว บอกเลยว่าที่ธอร์ออโต้นะคะโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ มีแต่รถสวยเข้ามา โดยเฉพาะนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถเก๋งแฮชแบ็กนะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มรถนะคะน่าใช้งานตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะคะ มีมากมายหลากหลายเลยสำหรับใครที่กำลังสนใจออกรถมือ 2 ในช่วงนี้นะคะ สามารถติดต่อช่องทางแอดมินของธอร์ออโต้กันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ส้มโออยู่กับรถแบรนด์หลักกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถกลุ่ม city car ที่สำคัญกรณีจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยใครที่กำลังสนใจในการออกรถในช่วงนี้นะคะ รายละเอียดเบอร์ปักหมุดด้านล่างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับรถนะคะ เป็น rare item ไม่มีผลิตแล้วที่สำคัญนะคะ ตัว gen นี้นะคะ เป็น gen โฉมที่ 2 ของรุ่นด้วยนะ ใครที่สนใจตัวรถกลุ่ม city car เครื่องอึดถึกทนนะคะ เอาไว้ใช้เดินทางไกลออกต่างจังหวัดบอกเลยว่าขับขี่ดีสุดๆ และที่สำคัญนะคะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยช่วงนี้น้ำมันกำลังลงเลยนะคะ อัตราการกินก็อยู่ประมาณ 16 โลลิตรถึง 18 โลลิตรเลย ได้รถสวยไว้ใช้งานเป็นรถเก๋งซีดาน 4 ประตูนะคะ รุ่นยอดนิยมสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของตัวรถก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของช่องธอร์ออโต้วันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถ rare item นะคะทำไมถึงต้องบอกว่าเป็น rare item เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ยังได้เครื่องยนต์ VVTi แท้ Toyota นะคะ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมสำหรับนะคะรถคันสีขาวด้านหลังส้มโอนะคะ เป็นตัว Toyota Vios 1.5 ตัว J นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นแต่บอกเลยว่าภายในนะคะ ค่อนข้างสวยเลย ที่สำคัญได้รถปี 2011 จดปี 2012 สีขาวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้แบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ ราคาตั้งขายเพียง 245,000 บาทนะคะ เลขไมล์แค่ 116,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังนะสนใจอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างได้เลยสำหรับกรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าจัดเต็มนะคะ ไม่ได้ใช้เงินนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลายถึง 5,000 ต้นเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดการออกรถลูกค้ารายได้ 10,000 นะคะ สามารถซื้อคนเดียวจดไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยสนใจติดต่อเบอร์ปักหมุดได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันบ้างนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง ในส่วนของตัวโฉมหน้านี้นะคะเขาจะเรียกว่าตัว Vios หน้ายิ้มนั่นเอง หรือนะคะเป็นตัวโฉม gen ที่ 2 นะคะสำหรับตัวโครเมียมกระจังหน้า สวยๆแบบนี้นะคะ ผ่านการปรับสภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ชุดแต่งสเกิร์ตล่างนะคะ ติดในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวสเกิร์ตใหม่ๆ สวยๆมาให้นะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ก็ได้เป็นตัวไฟแบบไฮโดรเจนนะคะ โคมไฟแท้ใสๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวรถสีขาวแท้นะคะ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมที่สำคัญนะคะ ตัวรถนะคะเป็นตัวเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการแต่งมามีแค่การติดในส่วนของตัวสเกิร์ตเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่าตัว Vios เอาไปแต่งหรือเปล่า มีการเปลี่ยนนู่นนี่นี่นั่นหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าธอร์ออโต้เราเน้นคัดรถสวยเกรด A รับประกันทั้งโครงสร้าง รับประกันทั้งเครื่องยนต์นะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้รายละเอียดรถสันเงาคมบอดี้เดิมหมดเลย มาต่อกันที่ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยางกันบ้าง ได้เป็นตัวล้อแบบกระทะนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวยางปี 2018 หน้ายางนะคะ ก็เป็นตัวหน้ายางเดิม หน้ายางใหญ่นะคะ ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กขอบ 15 นั่นเอง รายละเอียดนะคะของตัวยางจะได้เป็นตัวยางโยโกฮาม่านะคะ ภายในซุ้มเนี่ยสภาพเดิมๆหมดนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มของคราบน้ำมันตัวโช้คเดิม ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ติดแก้มข้างมาตรงรุ่นนะคะ มีตัวอักษรโลโก้ของตัวรุ่นเครื่อง VVTi บ่งบอกมาด้วย ตัวกระจกนะคะ การปรับนะคะก็คือการปรับแบบ manual นะคะ การพับก็จะเป็นการพับแบบ manual แบบนี้เลย เพราะว่าตัวเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้า การปรับการพับต่างๆ จะเป็นแบบ manual ล้วนนะคะ รายละเอียดติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระจกนะคะ แท้เดิม Toyota นะคะ ติดฟิล์มมาเป็นที่เรียบร้อย รถปี 12 นะคะ กระจกแท้เดิมปั๊มโลโก้ Toyota ดำๆแบบนี้เลย ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวโลโก้แท้เดิม Toyota นะคะ อย่างที่บอกเราเน้นคัดรถสวยถึงเป็นรถปี 11.12 นะคะ แต่รายละเอียดบอกเลยว่ารถนะคะ สวยเดิมจริงนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างภายในนะคะ โทนคุมโทนดำแต่ว่ารายละเอียดที่ส้มโอจะให้ดูนะคะ ไม่ใช่ในส่วนของตัวนะคะ ภายในจะเป็นในส่วนของตัวแผ่นเพจไม่ว่าจะเป็นเลขตัวถังนะคะ หรือว่าเป็นรายละเอียดอักษรต่างๆนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย รับประกันนะคะว่าตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเดิมๆผ่านการปรับสภาพมาเรียบร้อยนะคะ ดูตรงขอบประตูล่างนะคะ ติดในส่วนของตัวสเกิร์ตข้างมาให้กับลูกค้าด้วย ฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นในส่วนของตัวเครื่องเบนซินนะคะ ที่สำคัญอย่างที่บอกเลยเครื่อง 1.5 ในการกินน้ำมันเนี่ยประมาณ 1 นะคะ ประมาณ 16 นะคะ 18 โลลิตร โดยประมาณ แต่ถ้าลูกค้าขับรถในตัวเมืองก็ได้อยู่ 16 โลลิตร 15 16 โลลิตร ใกล้ๆกันนะคะ ประมาณนี้เลย รายละเอียดบอดี้หลังๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวบอดี้รถเดิมๆติดสเกิร์ตนะคะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตท้ายนะคะ สเกิร์ตล่างมาติดสปอยเลอร์นะคะ เป็นสปอยเลอร์เป็ดนะคะ อันนี้ติดมานะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้อักษรต่างๆนะคะ ตัว Vios โลโก้ Toyota นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวอักษรรุ่นตัว J นะคะ ไม่ได้มีหลุดหายเลยคิ้วด้านหลังสีเดียวกันนะคะ กับตัวรถเลยนะคะ ตัวโคมไฟเดิมๆนะคะ สวยๆ เดี๋ยวส้มโอเปิดในส่วนของตัวฝาท้ายให้ดูนะคะ ในส่วนของการเปิดเนี่ยจะเปิดได้ 2 วิธีนะคะ ก็คือเปิดจากภายในนะคะ หรือว่าจะเปิดจากตัวกุญแจก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน หลักๆนะคะที่จะให้ดูก็เป็นในส่วนของตัวนะคะน็อตนะคะเดิมๆต่างๆเดิมๆหมดนะคะสภาพสวยๆเดิมๆเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะคะการปั๊มโลโก้นะคะของตัว Toyota ว่าเป็นฝากระโปรงแท้เดิมรายละเอียดน็อตนะคะทุกจุดทุกมุมบอกเลยว่าคันนี้รถสวยเดิมจริงนะคะภายในนะคะก็จะมีในส่วนของตัวชุดนะคะถ้าเป็นรถ Vios บอกเลยว่าบางคันนะคะพวกบล็อกพวกนี้นะคะจะไม่อยู่แล้วนะแต่ว่าอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆอยู่ครบนะคะแล้วก็ได้เป็นยางอะไหล่แท้เดิมนะคะยางอะไหล่เนี่ยยังไม่ได้มีการถอดออกมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรอยซีลรอยเชื่อมทางมะพร้าวคันนี้นะคะรถสวยเดิมจริงนะคะและที่สำคัญนะคะรถสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับได้สบายเลยนะคะขับขี่นะคะบนท้องถนนตัวรถซีดานนะคะของตัว Vios เองเนี่ยขนาดก็กำลังดี body กำลังสวยนะคะใช้งานเนี่ยค่อนข้างคล่องแคล่วนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์เองก็ค่อนข้างอึดถึกทน maintenance ดูแลง่ายการเติมน้ำมันก็เติมง่ายนะคะรองรับน้ำมัน 91 นะคะ 95 E20 เติมได้หมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวรถเองนะคะใช้งานอย่างที่บอกอเนกประสงค์โดยสารได้บรรทุกได้นะคะผ่อนประมาณ 5,000 บาทใครที่สนใจเนี่ยคันนี้มีคันเดียวรีบเลยเดี๋ยวลองไปดูความกว้างของภายในตัวรถกันนะคะ สำหรับภายในนะคะผ่านการปรับสภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะภายในก็จะเป็นตัวเบาะผ้าสภาพสวยๆเลยนะคะไม่มีรอยฉีกขาดของผ้านะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับสภาพภายในนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวหลังคาด้านบนเองนะคะสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะไม่มีร่องรอยเลยไฟนะคะระบบไฟต่างๆการใช้งานปกตินะคะพื้นที่ภายในเนี่ยกว้างถือว่าเป็นรถเก๋งไซส์ M ที่ค่อนข้างดีเลยนะและเกี่ยวกับการดูแลภายในเนี่ยเบาะผ้าก็ทำความสะอาดง่ายนะคะเวลาเอาไปล้างทำสปาเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ภายในรถเนี่ยเราก่อนส่งมอบนะคะก็ดูแลเป็นอย่างดีทำการล้างภายในทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยรถพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้ากันว่าออปชั่นด้านหน้านะคะลูกค้าจะได้อะไรกับตัว J กันบ้าง สำหรับตัวนี้นะคะตัวกุญแจก็ยังเป็นในส่วนของตัวกุญแจแบบไขอยู่นะคะก็จะเป็นตัวกุญแจแบบรีโมทไขแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ณปัจจุบันนะคะว่าคันนี้เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ทำการสตาร์ทให้ดูนะคะตัวเครื่องนะคะไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะรถคือเดิมๆนะคะสามารถใช้งานได้เลยนะคะอันนี้ก็มีตัวอักษรนะคะบ่งบอกว่า belt นะคะอันนี้ก็คือส้มโอเข้ามานั่งให้ดูนะคะไม่ได้คาด belt มันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนมีการเปิดประตูนะคะตัวเบรกนะคะเบรกมือขึ้นไว้นะคะแต่ในส่วนของตัวรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอักษรการแจ้งเตือนต่างๆไม่มีนะคะก็คือรถรับประกันนะคะว่ารถเดิมๆเลยเลขไมล์คันนี้นะคะ 67,000 กิโลค่ะลูกค้าถือว่า standard มากนะรถปี 2011 จดปี 2012 ไมล์ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ เบื้องต้นคร่าวๆก็ไม่ได้น้อยเกินและก็ไม่ได้เยอะเกินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพคอนโซลเองนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยถือว่าเป็นคนรักรถพอสมควรเลยนะคะ ตัว Vios เองนะคะ ข้อสังเกตของเขานะคะ ตัวที่เป็นจุดนะคะ การที่บอกเลยว่าเป็น Vios นะคะ ภายในก็คือการย้ายในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจากปกติต้องอยู่ฝั่งทางด้านข้างคนขับนะคะ ก็มาไว้ตรงกลางนะคะ ไม่บังทัศนวิสัยอันนี้คือข้อดีอีกหนึ่งข้อนะส้มโอมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเวลาการมองเนี่ยคือคนขับนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลย และในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ CD เครื่องเล่นวิทยุปกตินะคะ โหมดต่างๆเนี่ยรายละเอียดชัดเจนนะคะ การใช้งานปกติแอร์แบบอนาล็อกสภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะความเย็นแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเสียงเนี่ยไม่มีนะคะ สภาพเดิมๆกริบหมดเลยเกียร์ออโต้นะคะ ก็สภาพสวยๆเหมือนกัน ตรงที่พนักแขนตรงกลางนะคะ ก็มีในส่วนของตัวช่องเล็กๆน้อยๆเก็บของได้นะคะ มีในส่วนของตัวที่จุดบุหรี่มาให้ 1 จุดด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดเบื้องต้นนะคะพวงมาลัยแท้เดิม Toyota ไม่มีรอยฉีกขาดเลยสภาพสวยๆนะคะ ของตัวรายละเอียดหนังนะคะ ไฟด้านบนเพดานก็ใช้งานปกตินะคะแผ่นบังความร้อนนะคะ สภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยหลุด ในส่วนของตัวเบาะเองนะคะ ก็เบาะตึงๆนะคะ เป็นเบาะผ้าทรงเดิมนะคะ ของตัว Vios เลยนะคะ รายละเอียดรถภายในคือสวยเดิมหมด ใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยราคา 245,000 บาทกับ Toyota Vios 1.5J นะคะ ปี 2011 จดปี 2012 เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์นะคะจะสภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกัน มาต่อกันที่เครื่องยนต์ของรถกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ VVTi นะคะ หรือว่าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องยนต์แท้เดิม Toyota นะคะ เป็นตัวเครื่องเดียวที่บอกเลยว่าอึดถึกทนนะคะ เป็นตัว 4 สูบที่สำคัญนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ สภาพสวยๆหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงน็อตยึดต่างๆนะคะ คานด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระโหลกนะคะบังโคลนขวานะคะ สภาพสวยๆรอยซีลรอยเชื่อมต่างๆ เดิมๆหมด ในส่วนของตัวคานหม้อน้ำหน้านะคะ ก็สภาพสวยๆเลย ด้านซ้ายนะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องก็ผ่านการปรับสภาพมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับ maintenance การดูแลเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยลูกค้าออกรถไปรถพร้อมใช้งานที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะธอร์ออโต้ดูแลให้การเช็คระบบต่างๆนะคะ ก่อนส่งมอบเราดูแลให้ 100% อย่างในส่วนของตัวรายละเอียดของที่บังนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยถือว่าดูแลรถค่อนข้างดีแบบว่าไม่ได้ใช้งานจนหน่วงนะคะทำให้รู้เลยว่าเจ้าของเดิมรักรถจริงฝากระโปรงแท้เดิม Toyota นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ การดูว่า รถเดิมไหมสภาพเดิมๆไหมรับประกันรถสวยไม่มีชนหนักนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจตัวรถซีดาน และเป็นตัวกลุ่มรถ vios นะคะ เครื่องอึดถึกทนนะคะ ต้องคันนี้เลย ย้ำอีกครั้งนะคะกับ Toyota Vios 1.5J ปี 2011 จดปี 2012 ราคา 245,000 บาท ได้รถสีขาวสวยๆ ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ได้รถสวยๆ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันติดสปอยเลอร์ท้ายแล้ว ภายในเดิม รถสวยเดิมนะคะ ต้องคันนี้เลยใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่าง หรือว่าสนใจในการออกรถสนใจในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางแอดมินนะคะ แล้วก็แจ้งว่าติดต่อเซลล์ส้มโอได้เลยนะคะ ยินดีดูแลยินดีให้บริการ บอกเลยว่าตอนนี้ที่ธอร์ออโต้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดโปรโมชั่นของแถมนะคะ จุกๆกันไปเลยใครที่สนใจเนี่ยต้องมาออกรถที่ธอร์ออโต้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้นะคะ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ